นะคะข้าวมันไก่ของเจ๊หิวนะคะ ตอนนี้ก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวนะคะ จะมาทำข้าวมันไก่นะคะ ของเจ๊หิวเองสุดรสเด็ดนะคะ มีไก่นะคะ มีผักชี แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มี เกลือค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ มี เต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็มีหัวกระเทียมดองค่ะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีขิง มีพริกแดง พริกเขียว น้ำส้มสายชูนะคะ ตอนนี้เจ๊หิวจะต้มให้ดูเลยนะคะ ว่าต้มยังไงที่จะได้ออกไก่มาสวยมากเลย ช่วงนี้เป็นสะโพกนะคะ สะโพกใหญ่นะคะเจ๊หิวจะต้มให้ดูว่าทำยังไงจะได้ไม่ติด หม้อหนังออกมาได้สวยมากเลยค่ะ นะครั้งแรกเราก็ใส่ ผักชีลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ น่องค่ะลงไป นะคะ ใส่ตอนน้ำเย็นๆนะคะ ออกมาไก่จะได้สวยค่ะนะคะ ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ประมาณสัก20 นาทีนะคะ ออกมาไก่ก็จะได้สวยเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่รสลงไป2ก้อนนะคะรสดี2ก้อนลงไปต้มนะคะ แล้วก็ใส่ผง นี่ค่ะ พริกไทยนะคะ ลงไปหน่อย แล้วก็เกลือนิดนึง เกลือนิดหน่อย นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้ต้มมา20 นาทีค่ะ ระหว่างเรารอไก่สุกนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่รสเด็ดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราจะมาใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเราใส่แล้วเราก็ขูดนะคะ ตามใจชอบถ้าเราทำน้อยเราก็ทำใส่น้ำเต้าเจี้ยวน้อยนะคะ ถ้าเราทำมากเราก็ใส่มากนะคะ แล้วขั้นที่2เราก็ใส่กระเทียมดองนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย ขิงนะคะ ขิงแก่นะคะ ขิงแก่แล้วก็ตามด้วยกระเทียมด้วยค่ะนะคะ กระเทียมแล้วก็ตามด้วย พริกขี้หนูเขียวนะคะ ของเจ๊หิวต้องจัดจ้านนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ นะคะ ลงไปนะคะ ซีอิ๊วดำถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะเราทำน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาล ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ นะคะ น้ำส้มสายชูลงไปแล้วเราก็ลงไปปั่นนะคะ ปั่นแบบง่ายๆค่ะ ออกหอมหอมค่ะกลิ่นหอมมากขั้นตอนต่อไปนะคะ จะให้เก็บน้ำจิ้มได้นานนะคะ เราต้องเอาไปเคี่ยวนะคะ มันจะได้อยู่ได้หลายวันค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเจ๊หิวรสเด็ดนะคะ อร่อยมากก็หอมมากเลยค่ะ จิ้มที่เราปั่นนะคะ มาเคี่ยว เคี่ยวให้มันสุกนะคะแล้วจะเก็บไว้ได้นาน เวลาเราจะทานข้าวมันไก่เราก็ไม่ต้องทำน้ำจิ้มแล้วค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มที่เราทำเนี่ยออกมาทานต่อได้เลย แต่สูตรของเจ๊หิวนี่จะต้องเข้มข้นนะคะ แล้วก็รสจัดจ้านค่ะ ถ้าข้าวมันไก่จะให้อร่อยต้องเกี่ยวกับน้ำจิ้มนะคะ ที่สำคัญคือว่าต้องรสเด็ดนะคะ ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยข้าวมันไก่ก็ไม่อร่อยค่ะ ถ้าน้ำจิ้มอร่อยข้าวมันไก่อร่อยก็อร่อยนะคะ ต้องรอให้เดือดแป๊บหนึ่งกันค่ะ จะได้เก็บได้นาน เราไม่ต้องมานั่งทำน้ำจิ้มบ่อยๆกันนะคะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะมาช้อนฟองไก่ออกนะคะ แล้วก็ต้มอีกสักพักหนึ่งนะคะ ไอ้ฟองพวกนี้เราตักทิ้งได้นะคะ เราอย่าไปเก็บเอาไว้ ให้ไก่มันสุกก่อน แล้วเราก็เอาน้ำของข้าวมันไก่นี่ค่ะ เราไปต้มข้าวได้เลย รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไก่สุกแล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยไปทำข้าวมันไก่ต่อได้เลยค่ะ จะหิวนะคะ จะมาหุงข้าวนะคะ ข้าวมันไก่ตอนนี้ใส่กระเทียมกับใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำไก่ลงไปตามค่ะ น้ำไก่เวลาเราใส่นะคะ อย่าเอามือลงไปวัดนะคะ เราใช้ตะเกียบนะคะ ไปวัดแทนได้ค่ะ นะคะ เพราะว่าหุงข้าวมันไก่แล้วจะให้หอมเราต้องใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไป นะคะ แล้วก็ใส่น้ำพอประมาณที่ข้อเดียวค่ะ ข้อเดียวออกมาไก่ก็จะได้สวยนะคะ อย่าไปใส่เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะเละค่ะ หรือไม่เอาก็กะประมาณก็ได้นะคะ กะประมาณก็ได้ ถ้าเกิดคนไหนถ้าวัดได้ก็กะประมาณเอา ว่าขนาดไหน เอาขนาดนี้พอนะคะ ขนาดนี้พอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะไป ตั้งในหม้อข้าวนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง นะคะข้าวมันไก่ของเจ๊หิวนะคะ ตอนนี้ก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ลองมาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง รสชาติของเจ๊หิวจัดจ้านค่ะข้าวมันไก่รสเด็ดนะคะ เจ๊หิวลองทานเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ